สวัสดีค่ะวันนี้แม่ชิตากสิมาหาแหนงหน่อไม้ไปแกงเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเอาไปแกงเนาะค่ะเพราะว่า หลังจากที่ฝนตกมากอะ จะขึ้นพ่อให้ได้กินเนาะค่ะเนาะ แหนงเนาะค่ะ หนอเพิ่นก็จะขึ้นน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพี่ชิตาก็เอาไป อะไรแล้วค่ะเอาไปอะ แกง ว่าไปเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะก็สิเหลือแหนงเพิ่น ที่แหนงเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีหนออยู่ค่ะ นี่ตาหมุนก่อน ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกแห้งๆตกชนิดบ่ลืมหูลืมตา คือสิได้อ่อน เดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นมาเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไอ้ เสียมมาเอาเพิ่น ไม่ได้เอาแต่มือมาเหมือน <laughs> นี่เนาะค่ะ นี่มันก็จะขึ้นสูงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วมาเบิ่งทางนี้กัน เดี๋ยวนอนนี่ค่อยมาเอาเนาะค่ะเนาะ ตาไปเอาเสียมมา นี่เสียงนกตะปูดห้องมา นกตะปูดห้อง อาจจะเอิ้นมาคือกันก็ได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่วันไม่ชิตาจะเอิ้นนกตะปูดเนาะค่ะนกตะปูด นี่เนาะค่ะอันนี้จะนอหนึ่งเนาะค่ะมีอีกนอหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ชิตาจะไปเอา เสียมมาเอาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไม่ได้เอาเสียมมา <laughs> เอาแหนงกันไปก่อน เอาแหนงมันไปก่อนแกงแหนมมันน่ะแซ่บ ก็จะขึ้นสูงเนาะค่ะมีแมง คราม นี่ตาก็อยากกินแกงแหนงมันค่ะนอมันกะ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่าแหนงเขาจะแซ่บกว่าเนาะค่ะ แหนงน้ำใหม่ แหนงเขาจะแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะ แหนงน้ำใหม่ จะมีความหอมเนาะค่ะแหนงเขาเนี่ย เขาจะมีความหอมเนาะค่ะ หอมก็นอใหญ่เนาะค่ะ หอมก็นอใหญ่ หอมกว่าน้องเลยค่ะ โอ้ย มือนี้ก็จับ กล่องไทยได้พี่น้อง อาจสิเวียนหัวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขออภัยในความไม่สะดวก นี่เนาะค่ะ นี่แม่ชิตาก็สิเอาแหนงไป แกง แกงบ่หลายค่ะ เพราะว่าแกงหลายก็กินบ่เบิดเนาะค่ะ แม่ชิตากินผู้เดียว แม่ชิตากินคนเดียว ไม่มีใครกินด้วย ก็เลยไม่หมด นี่ค่ะ สิไปหั่นเอาคอๆ มันเนาะค่ะเนาะ เอาวางไว้ก่อน มีอีกแหนงหนึ่ง นี่สิมาเอาแหนงมันเนาะค่ะ แล้วหน่อค่อยไว้ทีหลัง นี่จะมาเอาแหนงไป แหนงหน่อไม้ เอาคอๆ เขาไปแกงนำเนาะค่ะเนาะ เอาแกงนำ โอ้ หอมแมงอันนี้ แมงคามไหม แมงคามนี่ก็จะเอาไปขั่วหอมๆ เนาะ กินเขาฉุนค่ะ แมงก็จะขึ้น พอได้กินนะคะ นี่สองกอนี่แหละพี่น้อง นี่สองกอก็แกงอิ่มอยู่ แกงได้เป็นหมอๆ เขาขึ้นหลายเนาะค่ะ ปล่อยเขาขึ้นเนาะค่ะ เขาจะได้กินปีต่อไปเนาะค่ะเนาะ คันถ้าเอาไปเบิด ปีต่อไปก็ค่ะ จะบ่ขึ้นให้เขากินเนาะค่ะ แต่นี่หน่อใหญ่อะค่ะ หน่อเขาขึ้น นี่เนาะค่ะ หน่อขึ้นแบบนี้เอาไปเผาเนาะค่ะ เอาไปเผาแล้วก็เคี่ยนเนาะค่ะ ซุปเนาะค่ะ เขาขึ้นหน่อใหญ่แบบนี้ ขึ้นเที่ยว ขึ้นสูง <laughs> นี่ชิตาบ่อยากเอาเขา ให้เขาเจริญเติบโต สืบพันธุ์เนาะค่ะ คันเอาเบิดก็สิ จะบ่มีต้นอื่นสืบพันธุ์เนาะค่ะเนาะ โอ้ อาลูแพนด้า รู้มาค่ะแม่สมาล่ะคะ รู้ไปไหนมาล่ะคะ นั่น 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 โอ้ สิมากระโดดใส่เฮ็ดหยังคะ นั่น นั่น แพนด้า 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 เดี๋ยวตี เดี๋ยวตี ขั้นเขียวดื้อครับ แพนด้าไปไหนปลามันเนาะค่ะเป็นปลามัน แพนด้าไปไหนลูก แพนด้า ไปไหนยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวให้กิน ไปห้ามน้ำเนี่ยไปห้ามน้ำเนี่ยตีตีตีจะดื้ออะไรจะดื้ออะไรคุณเอาดื้อครับดื้อดื้อ ตายไปตัวนึงเนาะค่ะเนาะ ตัวผู้ อาแพงล่าอาแพงล่า เห็นเป็นอันดอกนี่นะคะ ดอกขี้เหล็กนะจ๊ะดอกขี้เหล็ก ขี้เหล็กเป็น ดอกลงมากนะคะ ขี้เหล็กขี้เหล็กยังขี้เหล็กขี้เหล็กบ้านหรือขี้เหล็กป่า ดอกขี้เหล็กเนาะค่ะ ขี้เหล็กบ้านเนาะค่ะนี่ดอกขี้เหล็กเนาะค่ะ แกงแซ่บได้พี่น้องดอกขี้เหล็กเนาะ ดอกขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะโอ้ยแพนด้าจะกระโดดใส่แม่อย่าง มันเปื้อนหูบ่เด้ ขี้เหล็กเนาะค่ะ ดอกเขา เป็นต้นขี้เหล็กใหญ่เนาะค่ะเนาะ ขี้เหล็กใหญ่ ต้นขี้เหล็กใหญ่ เดี๋ยวแม่ชิตาสิอ่ะ พามาเบิ่งอัน สาน้ำนะคะโอ้ปุ่นน่ะ นกกดตาแดง กินแต่ไก่หน่อย กินแต่ไข่ แต่ไข่แต่ไก่หน่อย จะกินแต่ไข่หน่อย นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ชิตาสิพามาเบิ่งเนาะก็จะเป็นนอหวกออกหลายเนาะค่ะนอหวก เพิ่นก็ออกหลายเนาะค่ะเนาะ นอหวกก็ออกหลาย เดี๋ยวสิ มาเอานอหวกจักหน่อย เพิ่นก็ออกหลายเนาะค่ะนอหวก เอานอหวก จักหน่อยเนาะค่ะ หัวออกหลายเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เอาเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ เอาเท่านี้ก็พอแล้ว ได้หลายแล้ว มีนอหวกเนาะค่ะ นอลวก คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อายุดีไม่แห้งสิฝูสุคนนะคะเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน ลำลำเลยรวย เขากล่าวเข้ามา สวัสดีค่ะ